สวัสดีค่ะทุกคน Ae My Life นะคะ วันนี้เป็นวันที่ หก ของการมาญี่ปุ่นทริป สองพันยี่สิบห้า ของเรานะคะ วันนี้เราจะไปที่ Nikko ค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ เราก็เดินทางจากสถานีอุเอโนะนะคะ ด้วยชินคังเซ็นคันนี้ค่ะ รอบที่เราจะไปนะคะ คือ หกโมงยี่สิบค่ะ หกโมงยี่สิบ รถไฟออกตรงเวลาเป๊ะค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้เราทานบนรถไฟนะคะ มีแซนด์วิชกับ
お客様は進行方向後ろよりなな号車にあるトイレをご利用ください。なな号車はトレインデスク指定席です。詳しい案内につきましては、座席前にあるリーフレットまたはトレインデスクホームページをご確認ください。トイレと洗面所の場所や号車番号など、車内案内表示は客室で入り口
กาแฟค่ะ เราใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ
を
ตอนนี้เรามาถึง Nikko Station ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราออกจากสถานี Nikko Station แล้วเราจะไปที่ Tobu Station นะคะ เพื่อที่จะไปซื้อ pass ที่เราจะเที่ยวในวันนี้ค่ะ
รถไฟ local มาที่ Nikko แล้วนะคะ อันดับต่อมาเราต้องไปที่ Tobu Nikko Station นะคะ เพื่อที่จะไปซื้อ pass ที่เราจะใช้เอ่อเดินทางเที่ยวใน Nikko วันนี้นะคะ ก็เปิด Google Map เดินไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ ticket ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ Tobu Station นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อ pass เที่ยวที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือจะเป็นป้ายรถโอ้นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่
หลังจากที่เราเดินเข้ามาในข้างในสถานีนะคะ เราก็จะมาซื้อ pass แต่ว่าตอนนี้นะคะ ที่สถานีเนี่ยให้เราซื้อจากตู้ กดที่ตู้แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น รถบัส
ก็เจอ คนไทยน่ารักน่ารักนะช่วยแนะนำเส้นทางให้เราด้วยนะคะ
ทั้งสองโซนนะคะ ไม่ว่าเราจะเที่ยวโซนธรรมชาติหรือว่าโซน
เราจะไป
มรดกโลกนะคะ ก็
ใช้เวลาเดินทางไม่แน่ใจว่ากี่นาทีเดี๋ยวเจอกันที่น้ำตกเลย
มาขึ้นรถตามป้ายนะคะ สถานที่แรกที่เราไปเราจะไปน้ำตกเคงอนค่ะ หลังจากเราขึ้นรถบัสมาแล้ว ก็ถ่ายวิวข้างทางนะคะ มาให้เพื่อนๆชม เพราะว่า ตอนที่เราเดินทางมาเนี่ย เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ตามถนนหนทางหรือว่าวิวข้างทางก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้เรา
มาถึงแล้วค่ะ
แค
จุด่แรกที่เรามาที่ Nikko นะคะ
ทางข้างหน้าเรายังไม่ได้
คือน้ำตกเคงอนนะคะ
ขึ้นลิฟต์หรืออะไรเลยนะคะยังสวยเลยอะ ข้างหลัง นี่คือน้ำตกแล้วนะ
โซนแรกที่เรามาคือโซนธรรมชาตินะคะ
สวยไหม
ก็บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจ่าย หกร้อย เยนนะคะเพื่อขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนค่ะ
สวยมาก
ไปชมน้ำตกจากจุดด้านบนนะคะ น้ำตกเคงอนสูงเกือบร้อยเมตร เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Nikko และยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสามน้ำตกที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ น้ำตกเคงอนยังเป็นสถานที่ชมใบไม้เปลี่ยนสียอดนิยม ต้นไม้รอบนอกน้ำตกนะคะ มักจะมีสีสันสวยงาม ที่สุดในกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลาคมนะคะ ในช่วงฤดูหนาวน้ำตกจะงดงามประทับใจค่ะ
เราออกมาจากน้ำตกแล้วนะคะ ตอนนี้ กำลังจะ ไปที่เอ่อ lake นะคะ ขอแวะซื้อน้ำดื่มก่อน ก็น้ำตกคนเยอะมาก ถ่ายอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เนื่องจากว่า มาช่วงเวลามันแดดอะมันมันมาพอดี ท้องฟ้าแจ่มใสก็จริงแต่แดดก็เจ็ดร้อยเยนนะคะ ขอชิมสักตัวหนึ่ง
せんえんでさんびゃくえんのお返しでございます。はい、さんびゃくえんで。左側でお待ちください。わーっと来ないのは救いです。はい、えー、イワナお願いします。イワナいっぽんでななひゃくなな。
แวะมาชิมปลาก่อน
あれって確か資格が必要なんじゃなかった？
あー、会社に入ってからですかね。その業界で使える資格しかなかった。ありがとうございます。
ありがとう。
はい、お預かりいたします。
はい。ก็เรา แวะมาทานปลาย่าง อุ๊ย ลมแรงมากอืม แล้วลองชิมดูว่าเป็นไง อืม ตรงหางมันจะเค็มๆนะคะ ร้านข้างๆกันก็จะขายเป็นซุปเหมือนซุปโฮเด้ง ทานคู่กับปลาเข้ากันดีเค็มๆ ว้ายหล่น สำหรับเรานะ เราว่าเราอยากให้มันเกรียมกว่านี้อีกนิดนึง อันนี้เหมือนเขาย่างแบบสุกพอดี รสชาติก็แบบ เหมือนปลาทูผสมปลาดุก อยู่ในตัวเดียวกัน งงไหม <laughs> แต่รสชาติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ คล้ายๆปลาดุกผสมกับปลาทู อยู่ในตัวเดียวกัน <laughs> ลองดูว่าเราจะทันไหม นี่ไม่ถึงไหนเลย เพิ่ง เพิ่งจะได้จุดแรก ออกจากกินปลาเสร็จเราก็จะไปเดินชมที่เลคนะคะ จบจากเลคแล้วก็นั่งรถย้อนกลับไปที่เดิมที่แรกที่เราขึ้น เพื่อที่จะไปอีกโซนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกินก่อนนะคะ พอดีเดินมาเจอ คนเขาถ่าย เอ่อ ใบไม้แดงกันนะคะ เดี๋ยว นี่คือสวย เขามีหญ้าข้างในแต่เราจะไม่เข้าไปนะคะ เราขอถ่ายอยู่ตรงบริเวณนี้ก็พอ อ่ะ ขออีกที
Поклонилась бы.
รู้สึกว่าวันหนึ่งมันไม่พอนะคะสำหรับที่ Nikko ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองมาสัก อ่า หนึ่งคืนนะ ช่วงที่เรามาก็คือแบบใบไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยเลยอะ ดูดิ ไป รีบเดิน จะได้ไปดูเลคกันนะคะ เราเดินมาถึงทะเลสาบซูเซนจินะคะ อ่า ข้างหน้าเราเป็นเสาโทเรอิ สำหรับทะเลสาบนะคะ ตั้งอยู่ตรงตีนเขาของภูเขานันดาอิค่ะ เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อ สองแสน ปีก่อนเกิดเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้เลย ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ที่มีต้นไม้ทั้งขุนเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีสันอบอุ่นสลับกับสีเขียวนะคะ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมพายเรือหรือว่านั่งเรือชมวิวที่ทะเลสาบก็มีนะคะ เขาจะมีให้เป็นรอบแต่ว่า เราอะแค่เดินชมเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่า เรา มีเวลาน้อยนะคะ แค่ one day trip เอง ก็เลย ได้เพียงแค่ เดินชมแต่บอกเลยนะคะว่า
น้ำคือ ใสมาก
ตรงทะเลสาบก็สวยนะคะ
แต่ว่าหินเขาขวางอยู่นะ ทำให้เราเดินไปได้ไม่สุด
วิวรอบๆทะเลสาบเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันต่อ
ก็สวย เรามาเป็นช่วงที่ เป็นสีสันใบไม้เปลี่ยนสีพอดีนะคะ
ตรงนี้จะ เป็นจุด ขึ้นเรือนะคะ
ถ้าหากเพื่อนๆมีเวลานะคะ
แต่ว่าเรามีเวลาน้อย เราก็เลยเลือกที่จะไม่ขึ้น
สามารถ ซื้อ ตั๋วนั่งชมวิว
ก็มาเดินชมไปก่อน
อ่าตรงทะเลสาบได้นะคะ
ให้เพื่อนๆดูวิวไป
เขาจะมีเป็นรอบค่ะ
เมื่อกี้เจอกรุ๊ป น้องๆคนไทยนะคะ บอกเราว่าเรือจะออกเวลาประมาณเที่ยงครึ่ง แต่ดูเราดูแล้วเนี่ย ถ้าเราลงเรือไปกลับ เขาก็ไม่น่าจะเก็บได้ <laughs> สองโซนนะคะ ของจริงจะสวยมาก เดี๋ยวเราให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง สวยไหม โดยใบไม้เปลี่ยนสีตอนนี้กำลังสวยเลยนะคะ
หลังจากที่เรากลับจากการเที่ยวโซนแรกนะคะ โซนธรรมชาติตอนนี้ เรากำลังเข้ามาที่โซนมรดกโลกนะคะ หรือที่เรียกว่า Heritage World Heritage ค่ะเพื่อนๆ ร้านที่เรามาแวะชิมพุดดิ้ง ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากชื่อร้านเป็นภาษาญี่ปุ่น เราก็เลยแนะนำเพื่อนๆไม่ได้ว่าชื่อร้านเนี้ยชื่อร้านอะไร แต่คิดว่าสำหรับคนที่มาต้อง ไม่พลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่า น่าจะเป็นร้านยอดนิยมนะคะ แนะนำนะคะ สั่งพุดดิ้ง ที่ท็อปด้วยไอศกรีมแบบเราอย่างนี้นะคะ เราอะทานหมดเลย รสชาติคือบอกเลยว่าอร่อย ถูกปาก แล้วก็เข้าใจเลยว่าเพราะอะไรถึงเป็นร้านยอดนิยมนะคะ จากร้านพุดดิ้งเมื่อสักครู่ตอนนี้เราถึงสะพานชินเคียวค่ะ เราเดินไปสำรวจตรงสะพานแล้วพบว่าตอนเรามาถึงเนี่ย แสงมันจ้านะคะทำให้เราเก็บภาพไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจนะคะ จ่าย สามร้อย เยนนะคะ เพื่อที่จะ เดินไปถึงตัว สะพานนะคะ สะพานชินเคียวนะคะ คือสะพานศักดิ์สิทธิ์ในเขตของศาลเจ้าฟุตาระ ซัง ที่สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย ขอโทษค่ะ เมื่อปีคศ หนึ่งหกสามหก นะคะ ก่อนจะมีการซ่อมแซมขึ้นใหม่ ระหว่างช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน ต้นๆค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพ เก่าของสะพานที่นี่นะคะ แล้วก็แวะดูนิดนึงก็โอ้ เก่าจริงๆ สะพานนี้ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาที่เชื่อมต่อสองฝั่งของแม่น้ำไดยากาวะนะคะ ที่เชื่อว่าเป็นแม่น้ำที่แบ่งเส้นเขตแดนระหว่างโลกมนุษย์และดินแดนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ในส่วนของตัวสะพานนะคะ เขาจะทาด้วยสีแดง โดดเด่นท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามของขุนเขาและแม่น้ำที่ไหลผ่าน เป็นภาพที่สวยงามนะคะ อันนี้เราก็ ขึ้นมาแล้วก็ย้อนกลับไปตรง จุด ที่เราถ่ายรูปครั้งแรกนะคะ ตอนนี้เรา กำลังเดินไปเก็บภาพบนสะพานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ่ายจากด้านนอกสะพาน ขึ้นมาก็สวยนะคะ แต่ว่าพอ ขึ้นมายืนบนสะพานแล้วเนี่ย ก็จะได้มุมภาพอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่คือภาพ สีเดิมของสะพานนะคะ โอ้ เป็น เป็นสีเดิมเลยอ่ะ ก็เป็น สีแดงนะคะ ตัดกับสีทอง เราเสียดายที่ ช่วงเวลาตอนที่มาถึงจุดเนี้ย พระอาทิตย์เนี่ย อยู่ฝั่งนี้พอดีนะคะ เพื่อนๆก็เลย มันก็จะจ้านิดนึง ก็หมดแล้วบนสะพานนะคะ
เราก็เลยคิดว่า จะยัง ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาถ่ายมุมนี้อีกหรือเปล่าอาจจะตอนลงอาจจะลงไปนะคะ
เดี๋ยวเราออกจากสะพานแล้วนะคะ เราจะไปอีกจุดหนึ่งค่ะ
ขึ้นมาบนสะพานแล้วนะคะ ย้อนแสงสุดๆ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้อีกนิดนึง เห็นใบไม้แดงๆแล้วค่ะ ถ้าเราเดินกลับลงมา ทางเดิมตรงนี้ แล้วมันเป็นช่วง เย็นกว่านี้หน่อยนะคะ แบบถ่ายแล้วไม่ย้อนแสงก็อาจจะเก็บซ้ำ แต่ถ้าลงไปอีกทางหนึ่ง <laughs> ก็ได้เท่าที่ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามีเวลาน้อยเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้น เอ่อ ข้างบน วัด ทีนึงนะคะ
เราออกมาจากสะพานซินเคียวนะคะ เดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เรามาถึงฝั่งที่เรียกว่า World Heritage แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปที่ วัด รินโนจิกันนะคะ นี่ก็คือทางขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราถึงด้านหน้าวัดรินโนจิแล้วนะคะ วัดรินโนจินะคะ เป็นวัดที่สำคัญที่สุดในเมือง Nikko ค่ะ สร้างขึ้นเมื่อช่วงปลายศตวรรษที่ แปด โดยพระโชโดโชนินนะคะ เช่นเดียวกับศาลเจ้าฟุตระซังค่ะ สิ่งก่อสร้างที่สำคัญในวัดก็คืออาคารซันบุตสุโตนะคะ อาคารไม้ตกแต่งด้วยลวดลายสีทองที่ประดิษฐานพระพุทธรูปแกะสลักต่างๆ รวมถึงพระพุทธรูป เอ่อ พระพุทธรูปพันมือ พระพุทธรูปที่มีศีรษะเป็นม้านะคะ นอกจากนี้ยังมีส่วนของสวนโชเยนนะคะ จุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกาเดือนที่เรากำลังมานี่แหละค่ะ
ตอนนี้เราขอเดินอ้อมมาทางซ้ายนะคะ หนีฝูงชนมา มหาศาลเลยทีเดียว สวยค่ะ ข้างซ้ายนะคะจะเป็นฝั่งต้นสน ส่วนข้างขวาก็จะเป็นเสาเรียงรายแบบนี้นะคะ ถ้าเราถ่ายสองมุมอยู่ตรงกลาง สวยเลย ไป ลุยกัน อย่างรวดเร็วนะ รู้สึกว่าจะทำเวลาเร็วมากไปหน่อย มันก็เลยเวลามันก็เลยเหลือนะคะ ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าก่อนเราจะ เอ่อ รถ อ่า ชินคังเซ็นที่เราจองอ่ะมันออกห้าโมง แต่เราต้องเผื่อเวลาตอนนั่ง local ไปต่อชินคังเซ็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่ง หาอะไรทานก่อนไหม ยังไม่ได้ทานข้าวเลยอ่ะ แบบ แบบรีบมากเกินไป <chuckles> กลัว กลัวไม่ทันเวลา กลัวกลับไปไม่ทันรถนะคะ ก็มีเวลาตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่ง น่าจะได้ทานข้าวก่อนสักรอบนึง แล้วก็กลับมาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถกลับไปที่อุเอโนะนะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินหาอะไรทานก่อน เราชอบ บรรยากาศของเมืองนี้มากๆเลยอ่ะเพื่อนสวยมากอ่ะดูดิ อยากมีเวลา เดินเล่นถ่ายภาพมากกว่านี้นะคะ แต่เรา เวลาเราจำกัดเนาะมีแค่วันเดียว แต่ว่าเท่าที่ได้ก็โอเคแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราหาอะไรทานก่อน